สวัสดีครับ มาต่อแบบต่อจากตอนที่แล้วเลยนะ แบบ <laughs> ไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลย นะครับ หลังจากที่ได้ท่าปีนแล้ว เอ่อเสียงเกมมันดังไปนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอดูไอ้ เอช เอ็ม นิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับเสียงเกมลดลงนิดหน่อย เอ่อ เราได้ rock climbing มา <coughs> น่าจะใส่ให้ได้ไม่กี่ตัวใช่ไหม ใส่ให้ได้แค่เต่าเนาะ เออเราอาจจะต้องใส่ให้เต่านะครับ โอเค ผมว่าเต่าผมอาจจะได้ถือแบบว่าท่าสองท่าเลยนะ ท่าคัดอะไรเงี้ยนะครับ ข้างบนนี้มันยังมีทางไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู มีอะไรหรือเปล่า เทรนเนอร์นะครับ มันจะค่อนข้างแย่แล้ว เพราะว่าเออ เมืองนี้เป็นเมืองหิมะใช่ไหมก็จะมีเอ่อยิมเอ่อธาตุ ธาตุน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ จะค่อนข้างจะสู้ยากนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมี เอ่อแบบว่าธาตุที่เอาไปแก้น้ำแข็งเลยนะครับ แล้วก็แพ้น้ำแข็งเยอะมากนะ ทั้งแบบว่าทั้งธาตุบินแล้วก็ธาตุพืชนะครับ แพ้น้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับ ตัวอะไรอะ อ๋อ เคแฟรี่นะครับ โอเค ผมยังชอบใช้ท่าคลัชอยู่นะ ถึงแม้ตัวนี้จะไม่ได้เป็นธาตุมืดก็เถอะ คือท่าคลัชมันโจมตีกายภาพแรงนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นโจมตีกายภาพด้วยนะ มันก็เลยค่อนข้างจะเข้ากันแปลกๆนะครับ อ้าว อันนี้คือทางเข้าเมืองเหรอ ผมนึกว่ามันต้องไปทางไอ้ไอ้เนี่ย อ๋อ ผมนึกว่ามันต้องเข้าไปทางซ้ายอะไรเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ทางซ้ายเหรอ เดี๋ยวดูแผนที่นิดนึงนะครับ อ๋อ มันคือตรงเข้ามาเลยนะ โอเค รู้สึกจะตรงเข้าไปอีกลึกอยู่ปะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับ รอบๆนี้มีอะไร อันนี้ก็ทางเข้าเหมือนกันเหรอ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นทางเข้าเหมือนกันนะครับ อ้าวนี่ไง เจอบ้านละ เจอตัวเมืองแล้วนะครับ เอ้ย แต่เหมือนจะไม่ใช่ตัวเมืองนี่ ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นแบบทางแยกเข้ามาเฉย มีเทรนเนอร์ด้วยนะครับแถวนี้ เฮ้ย อะไรอะ ไอเทมเหรอ เอ่อ Ice Feeling Touch ตรงนี้ก็มี pokemon ให้แบบว่า จับนะครับ โอเค ตัวนี้คือเทรนเนอร์ไหม I'm using the dowsing machine on my Poké อ๋อ คนนี้ เขาใช้ dowsing machine dowsing machine คืออะไรของนายเอกนาฬิกานะครับ เขาบอก เขาจะแจก dowsing ปะ คนนี้จะแจก ฟังก์ชันของนาฬิกาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ I'm looking for thing bullet under the snow อ๋อ เขาใช้ dowsing machine นะ เพื่อหาของที่อยู่ใต้หิมะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คืออะไรอะ A person a rare sign Thank for visiting a gift อ่ ประมาณว่าแบบว่า นานๆทีแบบว่าแบบมีผู้คนมาแถวนี้ปะเขาก็เลยให้เอ่อเป็นของขวัญอะไรเงี้ยนะครับ ได้ spell tag มานะครับ เอ่อ spell tag อะไรนะป้ายยันเหรอ spell tag แล้วได้ป้ายอันมาสองป้ายยันมาสองอันเลยเหรอทีนี้ อ๋อมันป้ายยันคนละอันนะครับ เอาไว้สวมใส่ pokemon นะมันจะเป็น ซินิส มันเป็น sinister นะพอบอก sinister คืออะไร เพิ่มพลังให้อ๋อธาตุผีโอเค เพิ่มพลังให้ธาตุผีนะครับอันนี้ป้ายยันธาตุผี ตรงนี้ มาเพื่อนสู้กัน Let's go ธาตุน้ำ Crush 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 อ่าเมื่อกี้เหมือนจะเป็น เหมือนจะขึ้นชื่อได้ว่า C สักอย่างน่าจะเป็นธาตุน้ำเหมือนกันเอาไฟฟ้ามาช็อตนะครับ อ๋อ ผมลืม ลืมจังเลยตัวนี้ เป็นมืดแพ้ fighting ผมว่าผมโจมตีได้อยู่นะครับ Agility เพิ่มความเร็ว Thunder Fang เฮ้ยทำไม Thunder Fang อ๋อโดนอยู่ ตกใจหมด นึกว่าจะเจ็บตัวแล้วนะครับแถวนี้ก็เป็นหิมะขาวๆไม่มีอะไรเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับแถวนี้อ๋อลึกนิดนึงตรงนี้หิมะ เป็นเมืองที่เดินเดินทางลำบากนิดนึงนะครับ ผมจำได้เหมือนจะมีอีกเยอะนะตรงนี้กว่าจะเข้าไปถึงตัวเมืองได้ อ่าตรงนี้เราท้าสู้ไปแล้วนะโอเค รักษาชีวิต pokemon นิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อ่ารอม โอเค วันนี้ ธาตุเอ่อ fighting กับพิษ เรามีโอกาสติดพิษอยู่นะ มืดน่าจะแพ้ fighting เนาะถ้าจำไม่ผิด โอเค Surf อ้าวชนะอยู่ มาโชกเขาใช้ fighting เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราเอานกมาแก้นะครับ ชึบอ่าปาดครั้งเดียว โอนิกซ์อันนี้ไม่ใช่ fighting แล้ว ดีที่อ่านข้อความ ถ้าไม่อ่านข้อความนี่อาจจะ ต้องเสียไปว่าเปลี่ยนเสีย turn กันนิดนึง หรือไม่ก็คงต้องใช้ close combat เอ่อขึ้นไปทางเหนือนะครับเลี้ยวเอ่อเลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปทางเหนือจะเจอเมือง โอเค แล้ว pokemon ตัวนี้เราเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเคก็เวลยังไม่ค่อยห่างกันมากนะก็เอาตัวนี้นำหน้าไปก็ได้ ฮะเมื่อกี้เขาถามแล้วว่าอะไรคือ pokemon battle อ่าเราเจอธาตุ อืม เจอพืชนะครับ ไม่รู้จะชนะไหม โอ้โห โอ้เราโดน drain แรงมากครับ เอาตัวน้ำไปยืนชนพืชนะ ดูงี้เปลี่ยนตัวก็ดี <laughs> ไม่น่าฝืนเลยนะครับ เก Spark ทำไมผมยังใช้ Spark แล้วผมมี Thunder Fang เนี่ยวะเออแต่ว่า Thunder Fang มันไม่ค่อยแม่น โอเค เจฟนิดนึง ฮิวก่อนนะครับ ยาฮิวเราเยอะนะ ไหนนะนี่ไงห้าสิบหน่วย โอเค เสียงเสียง pokemon ตัวนี้แปลกๆจังวะวุจิววุจิว ตัวพืชนะครับ อ่าแถวนี้ก็ไม่มี item อะไรเนาะ เท่าที่ดูดูผ่านๆก็คงจะไม่มีนะครับ โอ้แถวนี้เจอมาโชกด้วย ฟาร์มไว้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่นะ แต่มันก็สุดแค่ร่างสองอะตัวนั้นนะ อ่านี่ไง อันนี้คือทางเข้าไปแม่น้ำนะครับแต่ว่าโดนปิดอยู่ I make success and learn myself a carefully ฮะ We here make a Snow Point gym leader. We here to make sure Snow Point gym leader don't disrupt us. อ๋อ เขาเขามาที่นี่เพื่อแบบ make sure นะครับว่า แบบว่าหัวหน้ายิมของเมืองนี้จะไม่มา dis disrupt พวกเขาอะไรเงี้ยนะครับ เราอาจจะต้องไปแบบว่าดวลกับหัวหน้ายิมแล้วให้หัวหน้ายิมมาช่วยป่ะตรงนี้ อะไรอย่างงี้มั้งครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองแล้วก็ไป เออลุยยิมกันนะครับ ตอนนี้ มาคัสก็น่าจะอยู่ข้างในปะหรือว่ามาคัสก็ยังอยู่ในในเมืองนี้อยู่ นี่หิมะหนานิดนึงนะครับ อ่าตรงนั้นมีทางเข้า โอเค เข้ามาตรงนี้เจออะไร มีทางลงมา อ๋อเป็นเหมือนท่าเรือนะครับ ตรงนี้คือยิม อันนี้ร้านค้า ช้อปปิ้งนิดนึง เดี๋ยวเราก็ใกล้ในเรื่องตรงที่จะอาจจะได้ไปถึงเทพอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับ ซื้ออันนี้เตรียมไว้ก็ได้ คือก็ถ้าขั้นต่ำก็สามสิบก็ได้นะ ถ้าพวกคุณมีแบบว่า เออถ้าทำแบบให้หลับหรือว่าทำช็อตไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเลย ผมก็จะเอาไปสักห้าสิบเลยก็ได้มั้งครับ แต่ว่าใช้เงินเยอะไปนิดนึงนะเนี่ยห้าสิบเลย หกหมื่นครับ หายไปครึ่งครึ่งแสน แถวนี้มีอะไรอีก ผมอยากได้พวกแบบว่าโอเค repel อะไรเงี้ยนะครับ ไว้ใช้บ้าง แต่ว่าตอนนี้เงินเงี้ยเราไม่ค่อยเยอะนะ ก็ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้นะครับ ซื้อสักห้าขวดก็โอเคอยู่ อันนี้ก็ของได้ใช้อยู่นะ เนี่ยนะครับ ซื้อมาสัก ซื้อมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ เงินไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ พยายามประหยัดหน่อยนะช่วงนี้ แล้วก็ยา Hyper Potion ซื้อมาสักสามขวดแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ได้มาช้อปปิ้งแล้ว เมืองนี้มีอะไรขาย อ่า ก็บอลพิเศษปกตินะ ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว อือฮึ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร Candice teaching me about Pokemon. She says I have to start by making friends with Pokemon. อ่าฮะ โอเค ก็เป็นเมือง เดี๋ยวผมหาแบบ center นิดนึงนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าเอ่อ rune นะซากปรักหักพังตรงนี้ เข้าไปไม่ได้นะ มันเป็นเหมือนไอไออีเวนต์ตอนแบบว่าจบเกมอย่างเงี้ยนะครับ แบบแล้วแล้วเหมือนต้องมี อะไรแบบว่าไม่รู้สิ เอ้ย น่าจะเข้าไปได้อยู่ น่าจะเข้าไปได้อยู่ แต่ว่า แต่ว่าถ้าจะเข้าไปแบบเข้าไปข้างในเลยแบบว่า มันยังเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไปเหมือนจะมีเนื้อเรื่องอะไรอยู่ลองลองไปอ่านดูนะ อาจจะมีเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย เป็นเนื้อเรื่องของเมืองนี้อะไรเงี้ยแหละนะครับ ถ้าจะเข้าไปผมจะได้ว่าช่วงจบเกมนะ ถ้าจะเข้าไปเหมือนว่าเราต้องมีเรจิร็อกเรจิไอซ์แล้วก็เรจิสตีลอะไรเงี้ยนะครับ อ่า เฉพาะผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะเข้าไปใน ไอ้วัดวัดแห่งเมืองสโนว์พอยต์ได้ ฉันขอโทษ แต่นาย แต่นายต้องออกไปจากที่นี่ โอเค ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย เราสามารถเดินดูรอบๆได้ไหม ก็ได้อยู่นะครับ ในหิมะอะไรก็ไม่มีของนะครับ ก็ สำรวจดูเฉยๆไม่มีอะไร ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ไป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 ออกกันนะครับ อ่ะ ก็คงจะมีแค่ยิมแล้วนะครับ ที่เราต้องเข้าตรงตรงนี้ อ่า Can Candice เหรอ หรือว่า Can Can Candice อ่า The Diamond Dust Girl ผู้หญิงประกายเพชรอะไรเงี้ยนะครับ The Diamond Dust Girl ก็ โอเค ลุยกันครับ อ่ายิมนี้ค่อนข้าง puzzle ยากผมจำผมจำได้ ดูแถวๆรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้ทำอะไรได้ มันดันไม่ได้ครับตรงนี้ อันนี้ก็ดันไม่ได้เหมือนกัน แล้วเราก็กลับมาตรงนี้ชึบ ดูตรงนี้นิดนึง เราต้องดันทำลายใช่ไหม อ่าถ้าเราลงไปตรงนี้จะได้ทำลายไหมโอเคได้ทำลายหนึ่ง อ่ามันไม่สามารถไหลขึ้นได้นะครับตรงนี้ ยากละยากละอ่ะรีบไปเร็วๆหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นยิมที่ค่อนข้างยากเลย ยากทั้ง puzzle ยากทั้งสำหรับทีมผมเลยนะครับเพราะว่าไม่มีธาตุไฟเลยนะทีมผม เจอตัวเดียวกัน ไอแฟงเอ้ยมันมีท่านี้ได้ไงอ่ะ เราไม่เห็นจะมีเลย เรามีท่าแบบเขี้ยวแห่งความมืดอะไรเงี้ยนะแต่เขามีเขี้ยวแห่งน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นตัวเดิมปะ ผมลองส่งตัวนี้ไป อ่ะโถเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมอ่านผิดตัวนี้ตลอดเลย Thunder Fang Icy Wind โอเค โอ ที เค ได้อยู่ ทำลายตรงนี้ไม่ได้ อ่าฮะ เรามาตรงนี้แล้วก็ ไปทำลายตรงนี้โอเคได้ทำลายได้สามลูกตรงนี้นะ อืมทนท้านิดนึง อ่าตัวนี้เป็นน้ำ แล้วก็ดินแต่ว่าน่าจะมีธาตุน้ำแข็งอยู่ Earthquake โอเคเราไม่แพ้ Earthquake เนี่ย Laser Leaf โอเค เดี๋ยวเราหาทางเข้าไปตรงนี้กันนะครับ ถ้าเดินมาตรงนี้มันไหลมาตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางนิดนึงนะครับ ถ้าเราวนไปตรงนี้ล่ะ เราตรงนี้เราจะมาทำตรงนี้ได้ อ้าวเราได้มาสองแถวครับ อ่า โอเคเรามาตรงนี้ดูก่อน ถ้าเราไปตรงนี้ก็จะไปตรงนี้ได้ตรงนี้ก็มาตรงนี้ถ้าเราไหลตรงนี้ล่ะอ้าวไม่ได้ยังไหลไม่ได้นะครับ โอเค นก ก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว อ๋อโดน supersonic ด้วย ช็อตได้ไหมอ๋อไม่นะขอช็อตหน่อยโอเค ติดงงๆอะนะฮะ โคดัก ธาตุน้ำสู้ได้ แต่เรายังติดงงๆอยู่โอเคได้อยู่ สตีลิก อ่า หินเหล็ก สตีลิกเป็นหินกับเหล็ก เอาน้ำมาแก้ก็ได้ แต่เหมือนจะเอา เออดินมาแก้ก็ได้ปะเอ้ย จริงๆเอาควรควรเอาตัวน้ำดีกว่านะ ผมอยากลองดูเหมือนกันว่าตัวน้ำจะ โอ ที เค ไหม เพราะว่าสตีลิกมันกันกายภาพแรง ถ้าสาดเวทไปน่าจะร่วงทีเดียวเลยปะ โอเค คือมันไม่น่าจะตายด้วย Earthquake นะทุกคน เพราะว่ามันกันกายภาพสูงมากนะ มาตรงนี้แล้ว แล้วต้องไป ถ้าไปข้างบนนั้น ชึบ แล้วก็มาได้ตรงนี้ ถ้าเรามาตรงนี้เราก็จะไหลลงมาตรงนั้น ชึบ อ่าฮะ กลับมาจุดเดิม อะไรวะ ทำไงวะเนี่ย ถ้าเราลองมาตรงนี้ดูก่อนนะครับ อ่าฮะ มามามา ธาตุ พืช แล้วก็น้ำแข็ง ถ้าเราไม่โดนสาดไอ้เนี่ยนะ ถ้าโดนไม่โดนสาดน้ำแข็งก็ พอจะไหวอยู่ แต่ตอนนี้ติดงุนงงแล้วดิ มีตัวอะไรชนะพืชได้อีกไหม หรือว่าชนะน้ำแข็งไม่มีแล้วนะครับ อืม อ๋อเจ็บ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  โอเค ดีไม่ติดงุนงงนะ มาตรงนี้ต้องทำยังไงเนี่ย เอ่อ งั้นมาลองลองดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไหลมาตรงนี้ฟืบอ้าวไม่ไม่ใช่เหรอ งั้นเราลองไปเอ่อบรรทัดแรกก็มาตรงนี้ชื่อ ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ เอ่อเราทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ไอ้ puzzle นี้มันงงๆนะครับ <laughs> ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ อ่า ไอ้ถ้าจะทำลายอันนี้มันต้องมาจากอีกทางหนึ่ง อ่ามาตรงนี้ ตรงนี้ทำอะไรได้ ไม่ได้ อ่ะทำได้แล้ว อ่าฮะ แล้วเราก็มาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไหลไปตรงนี้ ทำลายตรงนี้ ชึบ อ่ะทำลายไม่ได้ มันมีบรรทัดข้างล่าง ตรงนี้ต้องมายังไงนะ อ๋อ เหมือนว่าลูกนี้จะทำลายจากฝั่งนี้ไม่ได้นะ เอามาดูตรงนี้ก่อน อ่า ทำลายตรงนี้ไม่ได้ แล้วถ้าเราไหลมาตรงนี้ อ้าว ทำลายได้อีกหนึ่งลูกแล้ว โอเค ทีนี้เราก็หาจากจุด เอ่อ มันจะมีตรงนี้ เราต้องหาทางเข้าตรงนั้นให้ได้ อ๋อโอเคได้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  ถ้าจะเข้าตรงถ้าจะเข้าตรงนี้เราต้องมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงมาทำลายข้างล่างสองอันนี้ ทีนี้ก็เหลือแค่ตรงกลางแล้ว ตรงกลางตัวนี้มาไหลจากตรงนี้แล้วก็ทำลาย โอเค อ้าวเราเข้าได้แล้วนี่หว่าใช่ปะ อ่าเดี๋ยวเราหาทางขึ้นไปนะครับแป๊บนึง อ้าวเฉียด โอเค เราเข้าไปได้แล้วนะเราทำลายหมดแล้ว โอเคนี่ไง save ที่หนึ่งนะครับ โอเค อ่าฮะ เออ pokemon เรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ พยายามเราผมว่าตอนนี้เราจะได้ใช้ pokemon ทุกตัวเลยนะเพราะว่า เราอาจจะต้องวน pokemon แบบว่าหรือว่าไอ้ pokemon อาจจะหมดสภาพการต่อสู้ใน fight ได้นะครับ ก็พยายามรักษาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เออ save ไปแล้วเนาะโอเคสู้เลย นายต้องการจะมาท้าประลองกับเออ แคนดิสเหรอ เป็นสิ่งที่แน่นอน ฉัน waiting for someone ฉันรอใครบางคนที่แข็งแกร่งอยู่ but you should tell you but I should tell you I'm แต่ฉันจะบอกนายว่าฉันแข็งแกร่งมาก ฉันเพราะฉัน เพราะฉันเรียนรู้ที่จะเออเออตั้งมั่นเออเพราะฉันเรียนรู้ที่จะโฟกัสอะไรเงี้ยนะโฟกัสก็คือ เออ เรียนรู้ที่จะมีสมาธิอะไรเงี้ยเออเรียนรู้เพราะฉันเรียนรู้ เออวิธีที่จะมีสมาธิเออ pokemon แฟชั่น romance is all about focus เอ่อ pokemon แฟชั่น romance ทั้งหมดก็คือ เรื่องของการเอ่อ ตั้งสมาธิ ฉันจะโชว์ นาย just uh, mean grit get ready to lose ฉันจะโชว์นายว่าฉันหมายถึงไอ้ที่ฉันพูดหมายถึงอะไร เริ่มมาเริ่มมาเริ่มแพ้มาเริ่มแล้วก็แพ้ซะ อือฮึ ถ้า ผมก็กลัวๆนะไอ้คำขู่พวกนี้เนี่ย เพราะว่า ถ้าผมมี ถ้าผมมี pokemon ธาตุไฟอะไรเงี้ยผมผมผมคงไม่กลัวขนาดนี้ เออ คลัช อ้าว critical hit โชคดีชิบหาย <laughs> โชคดีจัดจัดเนี่ยครับ อ่ามันเป็นธาตุพืชอะ สู้ยากอยู่นะ Wood Hammer โอเค ตรงข้ามฮิวตัวเอง ไอตัวนี้เนี่ยน่าเป็นตัวที่โหดที่สุดของฝั่งตรงข้ามแล้วผม เอ่อ ดาบเดียวไปเลยนะครับ Close Combat โอเค ใช่ใช่จริงๆ ตัวเรามันมันดาบเดียวได้ทุกตัวเลยนี่หว่า เพราะว่า Close Combat อย่างน้อยมันก็ไม่ลด speed อะผมสามารถแบบ โอ ที เค ได้ทุกตัวเลย โอ้โห แต่ว่ามันโจมตีก่อนได้ไงอะ ผมเกือบจะร่วงแล้วนะ เมื่อกี้น่าน่าจะโจมตีไม่แรงมากด้วยซ้ำอะ แต่ว่าผมจะร่วงเอาเพราะว่า อ้าวแล้วมันมี fighting เฉย The hell มันมี fighting ได้ไงอ่ะ มันเป็นยิมพลังจิตไม่ใช่เหรอ อ่ะ Aerial Ace ครับ เย้ นิดเดียวชนะว่ะ ได้อยู่นะครับ โอเค ไม่ ว้าว นายนี่แข็งแกร่งจริงๆ นายได้รับความเคารพจากฉันเลยนะเนี่ย I think your focus and will be I bullet us over total totally โอ้ ใช่แล้ว I suppose to give you this ฉันต้องให้สิ่งนี้กับนายด้วยสิ อ่า ได้ Icicle Blade นะครับ เข็มกลัด Icicle ทำทำให้เราสามารถใช้ท่าปีนภูเขาได้นะครับ อ่า แล้วก็ได้รับ เจ็ดสิบสอง นะครับ ชื่อว่า ชื่อ move ว่า Avalanche นะครับ Avalanche ในภาษาไทย แปลมาเป็นภาษาไทยจะแปลว่าหิมะถล่มนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะ <laughs> ผมผมฟังเพลงหนึ่งของ Bring Me the Horizon นะครับ คือเพลงมันชื่อว่า Avalanche นะ It's like an avalanche นี่นะครับ If user take damage the move power is double If the user take damage ฮะ ทำไมอะไรวะเมื่อเมื่อโดน damage เหรอ เราจะได้ไอ จะได้ damage เพิ่มเป็น สอง เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Can image what support focus you need pull it off Avalanche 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 ผมผม pokemon น้ำแข็งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่แต่ว่าแล้วอ้อ Avalanche เนี่ยก็เป็นท่าที่ผมไม่เคยใช้ด้วยจริงๆ pokemon น้ำแข็งหรือว่าท่าน้ำแข็งที่ผมเคยใช้ก็จะเป็นพวกแบบ Ice Beam อะไรเงี้ยนะครับไอ Aurora Beam อะไรเงี้ยมั้ง แล้วก็แบบ ไอ้ Blizzard อะไรเงี้ยนะ แต่ Blizzard นี่จำว่าไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน เพราะว่าท่ามันค่อนข้างจะเงื่อนไขสูงนะครับ Avalanche move that inflict double damage for if the user had been hurt by the foe the same turn อ๋อ ถ้าเราบาดเจ็บใน turn เดียวกันที่กำลังจะใช้ท่านี้นะ ท่านี้จะ ได้ damage คูณสองครับ คือเหมือนว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามตีเราก่อนอะไรเงี้ยนะนะครับ เราก็จะทำแล้วเราได้ตีทีหลังอะไรเงี้ย ท่านี้จะเป็น damage คูณสอง ความแรงเท่าไหร่เนี่ยหกสิบ ถ้าคูณสองมาก็เป็นแบบว่าร้อยยี่สิบเลยนะก็ดีนะครับ แต่ใช้ยากนิดนึง ใช้เป็น Earth โคง Earthquake ง่ายกว่า Earthquake นี่แบบ เอ่อเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยหน่วยปะหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็ตี ตีสามเป้าเลยนะโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปรักษา pokemon กันก่อนนะครับ โอเค ไว้ตอนหน้าผมอาจจะ เอยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตอนหน้าแล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องตอนต่อไป สำหรับตอนนี้ผมก็อาจจะต้องไปฟาร์มหลังไมค์ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอเกม pokemon หรือว่าเกมอะไรที่คุณอยากจะผมให้ให้ผมลองเล่นมาได้นะ ในช่องคอมเมนต์เลย ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ